จุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่ดีต้องเริ่มจากอะไร
ก็ต้องเริ่มจากสิ่งรอบตัวสิครับ
เราลองมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ แหล่งเรียนรู้รอบตัวที่ทำให้เรามองเห็นอดีตและอนาคต
ในพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวมาตั้งแต่การกำเนิดโลก การที่มนุษย์ได้สร้างปัญหาให้กับสิ่งแวดล้อม และก็การที่วิทยาศาสตร์สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่มนุษย์ได้ทำขึ้นกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีผู้สนใจจากทั่วโลก นำเสนอหลักคิด มีหลักการ และหลักปฏิบัติที่เป็นสากล เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในทุกระบบนิเวศ โดยใช้การแก้ปัญหาตามสภาพภูมิสังคมที่ต่างกัน ให้อยู่อย่างยั่งยืนร่วมกับธรรมชาติ
ผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเข้าชมทุกพิพิธภัณฑ์ก็คือการรับแรงบันดาลใจ รับพลังดีๆที่ได้มองเห็นอดีตที่ผ่านมา และก็มองเห็นอนาคตว่าเราจะช่วยกันรักษาสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับลูกหลานได้อย่างไร
เราเริ่มเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว จากแหล่งเรียนรู้ที่ใกล้ตัวของคนไทย
มาเรียนรู้เรื่องราวรอบๆโลกกันภายในหนึ่งวันที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้านะครับ